ในธุรกิจเพลงเนี่ย ในคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นธุรกิจที่ขาลงหรืออะไรอย่างเนี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีความเชื่อว่า Music Never Die นะคะเพียงเพราะยังไงก็ตามเนี่ยคนทุกยุคทุกสมัยทุกพฤติกรรมทุกวัยก็ยังฟังเพลงนะคะเพียงแต่ว่าช่องทางการฟังเนี่ยต่างกันออกไปเพราะฉะนั้น GRAMMY เองเนี่ยเราก็ได้ขยายคอนเทนต์เพลงของเราเนี่ยค่ะไปสู่แพลตฟอร์มต่างๆอย่างที่เรามี เค เค Box นะคะหรือว่าเราจอยกับ YouTube ประเทศไทยเปิด Official ขึ้นมาเหล่านี้ก็เป็นช่องทางที่จะทำให้การเปิดโอกาสการฟังเพลงของเราไปถึงกลุ่มเป้าหมาย anytime anywhere แล้วก็เป็นการต่อยอดรายได้ส่วนที่น้องถามประเด็นเรื่อง featuring คือจริงๆแล้ว ย้อนกลับมาหัวใจของธุรกิจบันเทิงเนี่ยค่ะมันกลับมาที่คอนเทนต์ถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีมีเพลงที่ดีนะคะมีคอนเสิร์ตมี showbiz ที่ดีอันนั้นก็คือจุดแข็งค่ะที่ที่เราจะละเลยมันไม่ได้เลยอะค่ะ